ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดและเจ้าของช่องด้วยนะครับ
พระมหาเถรคันฉ่อง ครูบาอาจารย์แห่งสองมหาราช และผู้มีคุณูปการต่อกรุงศรีอยุธยา พระมหาเถรคันฉ่อง บางแหล่งสะกดว่าคันฉอง เป็นพระภิกษุเชื้อสายมอญที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ไทยและพม่า โดยเฉพาะในช่วงรัชสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในฐานะพระอาจารย์องค์สำคัญ 1. ประวัติและความเป็นมา พื้นเพ ท่านเป็นพระภิกษุชาวมอญในรัชสมัยพระเจ้านันทบุเรงแห่งกรุงหงสาวดี พระอาจารย์ของสองกษัตริย์ เรื่องเล่าที่เป็นที่นิยม ตามเรื่องเล่าที่เป็นที่นิยมอย่างกว้างขวาง พระมหาเถรคันฉ่องเป็นพระอาจารย์ของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ถึงสองพระองค์คือ พระเจ้าบุเรงนอง บางแหล่งกล่าวว่าเริ่มสั่งสอนตั้งแต่บุเรงนองยังเป็นสามัญชนนามว่าจเด็จ และสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อครั้งประทับอยู่ที่หงสาวดีในฐานะองค์ประกัน อย่างไรก็ตาม มีนักวิชาการบางส่วนที่ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับช่วงอายุของท่าน หากเป็นพระอาจารย์ของทั้งสองพระองค์จริง ท่านจะต้องมีอายุยืนยาวมาก แต่โดยรวมแล้ว บทบาทของท่านในฐานะครูอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา และดูแลสมเด็จพระนเรศวรในหงสาวดีเป็นที่ยอมรับอย่างสูง บทบาทสำคัญ ณ เมืองแครง บทบาทที่โดดเด่นที่สุดคือเหตุการณ์ ณ เมืองแครง เมื่อท่านได้ช่วยเปิดเผยแผนการลอบปลงพระชนม์สมเด็จพระนเรศวร ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่นำไปสู่การประกาศอิสรภาพจากหงสาวดีของสมเด็จพระนเรศวรในปี พ.ศ. 2127 พระมหาเถรคันฉ่องได้ตามเสด็จสมเด็จพระนเรศวรพร้อมกับการอพยพของชาวมอญจำนวนมากเข้าสู่กรุงศรีอยุธยา ในกรุงศรีอยุธยา เมื่อมาถึงกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระนเรศวรโปรดให้ท่านจำพรรษาที่วัดมหาธาตุ และพระราชทานสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระอริยวงศญาณ บางแหล่งระบุว่าเป็นสมเด็จพระพลรัตน์ ซึ่งถือเป็นตำแหน่งที่สูงมากในคณะสงฆ์ และยังโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องสมณบริขารต่างๆ อย่างสมเกียรติ สอง ที่ตั้งของวัดที่เกี่ยวข้องกับท่าน วัดที่มีความเกี่ยวพันกับพระมหาเถรคันฉ่องในสมัยอยุธยา คือ วัดมหาธาตุอยุธยา เป็นวัดที่สมเด็จพระนเรศวรโปรดให้พระมหาเถรคันฉ่องจำพรรษาเมื่ออพยพมาถึงกรุงศรีอยุธยา วัดลอดช่อง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดนี้ตั้งอยู่ในตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา เดิมมีชื่อว่าวัดพระมหาเถรคันฉ่อง สันนิษฐานว่าท่านเป็นผู้สร้าง หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้าง และเป็นที่พำนักของท่านจนกระทั่งมรณภาพ วัดนี้จึงเป็นสถานที่สำคัญที่สืบทอดเรื่องราวและมรดกทางธรรมของท่าน 3 เครื่องรางของขลังที่คนมักจะบูชา โดยตรงแล้วไม่มีเครื่องรางของขลังที่พระมหาเถรคันฉ่องเป็นผู้สร้างไว้ในลักษณะที่เป็นที่รู้จักแพร่หลาย เหมือนพระเกจิอาจารย์ในยุคหลัง แต่ท่านมีความเกี่ยวพันกับการสร้างและการจัดสร้างวัตถุมงคลในภายหลัง รูปแบบวัตถุมงคล วัตถุมงคลที่ปรากฏมักจะเป็นรูปเหมือน หรือเหรียญที่ระลึกถึงพระมหาเถระคันฉ่อง โดยมักจะจัดสร้างขึ้นโดยวัดที่เกี่ยวข้องกับท่าน เช่น วัดลอดช่อง หรืออาจปรากฏในเหรียญที่ระลึกที่จัดสร้างคู่กับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เช่น เหรียญด้านหน้าเป็นสมเด็จพระนเรศวร ด้านหลังเป็นสมเด็จพระนเรศวร ด้านหลังเป็นพระมหาเถระคันฉ่อง ความเชื่อและพุทธคุณ การบูชาวัตถุมงคลของท่าน มักเพื่อความเป็นสิริมงคล ได้รับพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัยและเมตตามหานิยม ซึ่งเชื่อมโยงกับเรื่องราวที่ท่านมีส่วนช่วยให้สมเด็จพระนเรศวรพ้นจากภัยอันตราย วัดนางพญา พิษณุโลก มีการสร้างรูปเหมือนพระมหาเถระคันฉ่อง ที่วัดนางพญา ซึ่งมักมีการจัดสร้างวัตถุมงคล เช่น รูปหล่อแร่เหล็กน้ำพี้เป็นต้น 4 ความศรัทธาและการสักการะของประชาชน ฐานความศรัทธา ความศรัทธาต่อพระมหาเถระคันฉ่อง มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับความศรัทธาในสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในฐานะผู้มีพระคุณและอาจารย์ใหญ่ ที่ช่วยให้ชาติไทยรอดพ้นจากภัยสงครามในยุคที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง การสักการะ วัดลอดช่อง อยุธยา เป็นศูนย์กลางหลักในการสักการะ เนื่องจากเป็นวัดที่ท่านเคยพำนักและมรณภาพ ประชาชนและนักท่องเที่ยวจะเดินทางไปกราบสักการะที่วัดนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลและระลึกถึงคุณูปการของท่าน ความโดดเด่นในสื่อ บทบาทของท่านถูกนำเสนอในภาพยนตร์และละครอิงประวัติศาสตร์ เช่น ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอย่างต่อเนื่อง ทำให้ท่านเป็นที่รู้จักในวงกว้างของประชาชนชาวไทย ประชาชนที่สักการะมักจะเป็นผู้ที่ศรัทธาในประวัติศาสตร์ชาติไทย ทหาร ตำรวจ และข้าราชการที่ทำงานเพื่อชาติ รวมถึงประชาชนทั่วไปที่เชื่อในความเมตตาและอานุภาพของครูบาอาจารย์ผู้ทรงศีล ระดับความสักการะ แม้ว่าท่านอาจไม่เป็นที่รู้จักในฐานะพระเกจิอาจารย์ผู้ปลุกเสกเครื่องรางในยุคปัจจุบันอย่างกว้างขวางเท่าบางรูป แต่ในกลุ่มผู้ที่ศึกษาประวัติศาสตร์ และผู้ที่ศรัทธาในสมเด็จพระนเรศวร ท่านได้รับการยกย่องและสักการะในฐานะปูชนียบุคคลที่มีคุณูปการต่อประเทศชาติในระดับสูงมาก